สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Afterlopay นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นแนว Afterlife เลยนะครับ โปรโมชั่นของเซิร์ฟเนี่ยก็จะน่าจะแจกหมดเลยนะ นี่ตามเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตามผมมาเนี่ยจะแจกหมดหรือเปล่านะ ก็มีตั้งแต่เซตห้าสิบ ร้อยสิบห้า แล้วก็เป็น ห้าร้อย นะครับ อันนี้ตัวละครก็มีตัว สามร้อย ได้สองตัว ผมว่าควรแยกกันนะ มันจะได้ มันจะได้มีแบบคนเติมเข้าถึงได้นะประมาณนี้ ก็เติม ห้าร้อย ได้ชื่อสีธรรมดา แล้วก็พันหนึ่งชื่อสี อาร์ จี บี นะครับ ประมาณนี้มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปล่าบอยกัน ไป
รอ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 ไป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 หนึ่ง
เอ้าฮะ
โอ้โหแอดมิน
โอ้โห รู้เรื่อง
แอดดึงแอดดึงเอ้ยห้องนี้เต็มเลยพี่
ไปมาเด
แอดดึงไปพี่แอดดึงไป
โอ้โห
นั่นชั้นสี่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 ผมผมลงชั้นสี่ครับรอรอรอว่าแล้วแอดดึงไปโอ้
ไปเลยไปเลย โอ้โห กูหลุดเลยอ่ะ กูหลุดเลยเมื่อกี้
จะเข้าเข้าหัวไปแล้วนะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย สามหมื่นไป What the fuck
โอ้โหไอ้ยไหวไหวพี่ไหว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 มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เอามันรูปสามหมื่นกันรูปสามหมื่นกัน เปิดคลิปมาเจออะไรเนี่ย
หัวหนึ่งหัวสองตาย
แตกหนึ่ง สวย หัวสอง
ผมล่วงผมลงมาเก็บของผมลงมาเก็บขอัง
หัวสอง ห วสาม
ผมลงมาเก็บของพี่ไอ้ได้ครบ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 ชั้นแรกพี่ชั้นแรกสามหมื่นหัวหนึ่งหัวสอง
หัวหนึ่ง
ทั้งหลังผมหลังผมชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวจูจูไม่อยู่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ หัวหนึ่ง หัวตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัว ตัว
หลังเข้านะ ตัว
จะตายอยู่ไม่ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตาย
สามหมื่นพี่สามหมื่นเก็บเซตกันเก็บเซตกันเก็บเซตกัน
ได้ โอ้ กูยิงเช่นนั้นโคตรถึก โอ้โห ไว้ก่อนเลย สามหมื่นมาเฉยเลย
ตัวน่าจะยิงไม่ค่อยเข้าอ่ะผมว่า
ยิงต้องยิงหัวกี่เม็ดอะ
ใช่
หลุดเพราะว่าแอดมิน
เฮ้ยหัวหนึ่ง
เอาใครเนี่ย ไม่เอาเดน่าโซนอะ
หลังหลังหลังสามหมื่นพี่สามหมื่นสามหมื่น
หัวหนึ่ง
หัว
หัวสอง
หัว
ตัว ตัว
มันมีแปลกๆแล้ว
โอ้โห เอาหัวหนึ่งหัวสอง
หัวหัวหัวสามหัว
โอ้โหยิงไม่โดนเลยเม็ดสุดท้าย เยอะอยู่ข้างล่างว่ะ
หัวสามเมื่อกี้
มืดอะเมื่อกี้มืดสิอะรอรอรอ
หัวหนึ่งหัวสอง
ยิงไม่โดนเลยไปหัวหนึ่ง
ข้างในข้างในห้องในห้องในห้องไอ้ไอ้หัวหนึ่งหัวสอง
โอ้ถอยมากันได้ไหม
เฮ้ยในห้องพี่ในห้อง
ข้างหลังไปหัวหนึ่ง
ห้องเขาเล่นหน้าตรงกันอ่ะ
ถอยมาได้ไหมไม่อยากเล่นตรงนี้เลย
ขึ้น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 พี่ขึ้นขึ้นขึ้นเยอะมากเฮ้ยผมจะตายผมตายแน่จุกอยู่จุกอยู่ยังยังเฮ้ยโอ๊ยตายตายโอ้โห
กูหนีละไฟแตก
เยอะจัด ยายกระโดดตีกันเหรอ
ไม่รู้อะไปแล้ว วิ่งแล้ว
ไปพี่หนีไปโอ้เยอะมาก
ไม่ตายหรอกครับ สุดรอ ไม่ตายก็ไม่ตาย
อะไรพี่เหรอ
ไม่ตาย หัวหนึ่งหัวสอง ตัว <laughs> อะไรมันรวมตี้กันหรอ เกินไป
ไม่แน่ใจอ่ะแต่แบบ
มาสิ
ไม่น่าจะรวมหรอก
ตีกันเหรอ
แต่เขารวมผมเนี่ยเมื่อกี้
ไหนแล้ววะเจอแล้วไปกลางมาไป
กำลังขึ้นไป มาแล้วพี่
ไป เดี๋ยวข้างบนตัวนึงมั้ง
บนหัวเราชั้นสี่ชั้นสี่
ตัวหนึ่ง
ตัวโอ้โหล่วง ใจบันไดกลางบันไดกลาง
เฮ้ยเอ้ยถอยไหมอ่ะ
หัว
แตกหนึ่งสวย
หัวหัว ทีเดียวพี่หัวสวยข้างหลัง
แตก อ้าวหิวของเหรอ
หัว หัวตัว
ตัว ตัวตัวอีกหนึ่งมั้ย
ขึ้นไปแล้วพี่
ชั้นพี่นะ
ชั้นไหน
ชั้นสองโอ้ แม่งกูสาไล่ละไม่ตาย ที่ไปไหนหมดวะ
พี่ได้ของปะ
ไม่ได้เลย โอ้ยมันจุกกี้อะไรอ่ะ โอ้กูตกชั้นสองเลย
บันไดกลางมาพี่บันไดกลางมา
ไปหนึ่งพี่ตกชั้นแรก ขอนิดนึงขอนิดนึงโอ้ย
อะไรวะ
ไปอยู่บน
สองสอง
ขอสองเฉย ไปตรงกลาง
หน้าผมพี่หัวหนึ่งอุ้ย ผมโดนชั้นสองพี่หัวเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หาหนึ่งหนึ่งพัน
เฮ้ยมันไล่สุดจังวะ
หัว
ครับ
หัว
เฮ้ย
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ตัวหัว ตัวหัว
<laughs> ฟันเดียวตายเลยเฮียงง สะบัดไม่โดนเลยทุกคน ไม่ได้เล่นนานจัด ไม่ไหวแล้ว
หาคนหนึ่งหนึ่งพันครับ
ล่างพี่ล่างบอย
ตายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตาย
ไปสวย
มาสอง มาสามกูจะแตกเอื้อ มาผมขออนุญาตแก้ตัวเอาจริงละตาเนี้ย เอาจริงจริงจริงละ ไม่มีพลาด แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอสะบัดยาวเลย ปึ๊บละ
พี่จะบวกผมจริงๆเหรอพี่พี่จะบวกกับผมจริงๆเหรอพี่ฮะ
มันไปเพิ่มน้อง มาหนึ่งมาสอง
ชั้นสี่พี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังบันไดกลาง
ไหน
หน้าผมหัวหนึ่ง
นี่เหรอ
หัวสอง
หัว
เฮ้ยหลังหลังหัวแตก
โอ้ตกละ ไปมาเลยโดดลงมา
โอ้โอ้จะตาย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 ชั้นสอง
ไม่มีไป
ของเต็มตัวเลยอ่ะ
หัวสองสามเออเออ เออ
หัวหนึ่งหัวสองตัวอีกตัวหนึ่งนาเดียว
มาดิมามามาทั้งสามเลยมามาดิมามามาโดดมาโดดมา เฮียบอยโดดมาเร็วเฮียบอย
ชั้น
ไปหมด
วัดหนองวัดต้นตัว
สามพี่ โอ้ เอาแอดมาแอดวาร์มาเอาแอดวาร์มาเอา แอดวาร์มาพี่ แอดวาร์มา
ปล่อยโดนกูทุกเม็ดอืม
หัวหนึ่ง ตายหนึ่งพี่
อย่าไอ้กระต่าย
สวยน้อง มาเดเราก็เอาสุดอะ ตาเนี้ย มาเดเอาเลยมาเลย
ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสอง
มาเลยน้อง
บันไดกลาง
ยังไม่โดนเลย
ไปกลางหน้าผม
แตกมาดิ
คนนึง โอ้ยเขาพับหัวลงด้วยว่ะพี่เขากดหัวลงด้วยว่ะ
โอ้ย มาดิ
จูนอะไรนี่
ไม่เคยกลัวเมื่อเอาจริงอ่ะโอ้ยแล้วก็ไม่กูไม่เอาจริงตั้งแต่แรกวะ
นี่ฮะเอาหัวแอบเอาหัวแอบสิพี่พี่ชายเอาหัวแอบสิพี่พี่ชายพี่ชายเอาหัวแอบพี่ชายพี่ชาย
ยังไม่โดนเลย
ฮัลโหลหาตี้ครับ
โดดแล้วชั้นสี่
มาเลยน้อง
ชายเอาหัวแอบพี่ชายเอาหัวแอบเอาหัวแอบอุ้ย
หาตี้ครับหาตี้ครับ เอ้ยสวย
โอ้
มีตี้แล้ว
ฟันใครเนี่ย
จะฟันผมไงอ่ะ
มีตี้แล้วไง
ทำไมแอดมินเสียงเด็กจังอะแอดมิน
ขึ้นไปแล้วพี่ขึ้นไปแล้ว
ของพี่เต็มตัวเลยน้อง
ชั้นสาม
มีตี้แล้วไง
มาดิ
ทำไมแอดเสียงเด็กจัง
โดดแล้วโอ้
ไม่เล็กนะครับ
โอ้ เฮ้ย
ไม่เล็กครับ
ผมว่าเล็ก
อ้วน
อันนิดเดียวเอง
ผมว่าเล็ก
อ้วน
หัวหนึ่ง
หัว
หัวหนึ่งตาย
ตัว
ข้างบน
หัวหนึ่ง เก็บกัน
สองตัวพี่
ข้างล่างไปชั้นสอง
นี่นี่ครับผม ได้ได้ลงไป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 
ไปไหมยังน้อง
ตายหมูเหี้ยหัวหลังหลังเข้า
โอ้ตกละพี่ตกพี่ตกเอาเลยน้องเอาเลยขอเก็บเซตก่อน
หัวสอง หัวหนึ่ง เฮ้ยจะตายโอ้โห
โอ้ยไปโดนบอลยิงทำอะไรอ่ะ
สองตัวพี่
เธอไม่สมดุล <laughs> หยอกหยอกหยอกตอนเล่น ติดติดติด มาดิไม่กลัวใครด้วย
เล่นแต่มีดได้ปะ
ฮะเอาดิ
โมโหแล้ว
ตายนะ
ดูถูกผมเกินอันเนี้ย
ฮัลโหล
เอาดิตัวลูกเม็ดนะเดี๋ยวจะไม่มีหัวอะไรก็ได้
ว่า
ก็ได้
ฮะ กระเด
ก็ได้ก็ได้
กระเดอ่ะ
ก็ได้
กระเดอ่ะ
แป๊บนึงนะฮัลโหลแล้วที่นี่
อืม
มาดิ
เออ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 โดนไหนอะ
ผมเล่นผมเล่นเมาส์ช้าแล้วนะครับ
โดนที่อะไร
ก็คือจะไม่มีใครสู้ผมได้เลยนะ
โอ้ยเกือบตาย
บนไงแอด
โอ้ย เอาดี
ทำไมแอดฉลาดน้อย
ระวังนะน้องเต็มเลยนะข้างล่างอ่ะ
อย่าร้องนะครับ ข้างล่างเต็มเลยพี่
เออ
หัวหนึ่งหัวสอง ข้างล่างพี่
ไปไปเต็มเลยน้องสู้
ตอนแรกของผม
โอ้โหหน้าหลัง
ๆที่ไหนวะ
ฮัลโหลตีตีตีมาหน่อยตีมาหน่อยครับจะลุก
โอ้โหสามตัวพี่
ก็ยิงอยู่
โอ้ตายเรียบร้อย โอ้โห
<laughs>
โอ้โห ขอร้อง ขอร้อง
เฮ้ยไอ้บอยยิงกูมืด
ขอร้องเลยโอ้
เขากูฟันตี้ตัวเอง
กี่ตัวเนี่ย
เฮ้ยไปบวกข้างล่างไหมอ่ะเฮ้ย
ผมผมจะวิ่งทะลุไปแล้วเขาหันมาพอดีไง โอ้ไม่ทันได้วิ่งเลย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหมันไล่กูสุดไล่กูสุด ไล่กูสุดไล่กูสุด
เอ๋
โอ้กี่ตัวน่ะ
เดี๋ยวไม่ได้
เยอะเยอะ
โดดเป็นหน่วยสว่านเลย
วะอยู่ชั้นไหนวะ ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> มึงใครเนี่ยเอา เอา
โอ้ยล่างสุดอีกแล้วผมโดนดักล่างสุดอีกแล้วอ่ะ
ไอ้มิตี้ตี้ตี้แอดมิน
นะอ่าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เราไปทำมันตี
เนี่ยอีกแล้วโอ้โอ้โหสามตัวเลือดเหลือหนึ่ง พี่อาร์สามตัวพี่
โอ้ ไปลองลูก
ตายหนึ่ง
ไป
หัวอีกหนึ่ง นัวขอยัดนัวเลยตายหนึ่ง
เอาดิ สวยน้อง
ทุกเม็ด
ข้างหลัง
ทุกเม็ด
ยิงไปยิงไป
ไปช่วยด้วย
ทุกเม็ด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 ไหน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 
ครับ
ฟันอยู่
ในห้องน้อง
ฟันอยู่ฟันอยู่ถูกไม่ตาย
แตกระเบิด
ครับผมพี่ ฟันอยู่ฟันอยู่จะตายจะตายเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
<laughs>
เหลือหนึ่ง
ข้างบนข้างบนข้าง
หาคนไป
เหลือหนึ่ง
บนข้างบน
หนึ่งหนึ่งครับ
ของระเบิดเต็มเลยพี่โอ้โหเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ
โอ้ย ไปเก็บไป
หาคนไป
เก็บเก็บ
พี่ช่วยยิงอยู่แต่ไม่โดน
หนึ่งหนึ่งอะครับ
พี่เขาฟันผมเขาฟันผมพี่พี่เขาฟันเก็บของอยู่เก็บของอยู่
แอดไปหนึ่งหนึ่งกับผมปะแอด
ทุกเม็ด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  โอ้ไม่ตาย โอ้เขาฟันผมเขาฟันผมเขาฟันผมโอ้
ไปของเต็มเลย
เขาเก็บของอยู่พี่เขาเก็บของเขาเก็บของเอาหัวหนึ่งหัว
หัว
ไม่ไปครับ
หัว โอ้ต้องเก็บของเก็บของเขาตาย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 พี่เก็บไปพี่เก็บไปพี่เก็บไป
ตาย
เก็บไปกูเลยซื้อได้เก็บไป
<laughs> ไอ้เหี้ยยังหลุดอ่ะ
บอยบอยบอย
เอ้ามึงใครเนี่ย
เอาดิพี่ไล่สุดเอาเดี๋ยวเอาหัว
เฮ้ยมันก้มหัวไหมอ่ะเฮ้ย
หัว หัวลงอีกแล้วสายหมอบเจอเด็กแว้นผมเจอเด็กแว้นตำรวจ
มันก้มหัวไหมมา <laughs> มาดิไอ้เหี้ย
หัวหนึ่งเจอเด็กแว้น
ไปฝั่งนู้นละ
ป๊อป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 
อ้าวตกอ้าวกูเนี่ยตก
ไม่โดน
ดีจริงๆ
โอ้ เจอเด็กแว้นครับคุณตำรวจ
ไปไหนแล้ววะ
หน้าผมหน้าผมบวกกันอยู่
อ้าว
หัวหนึ่ง
นี่ไงเจอสะบัดไปสู้ๆน้อง
หัวสอง หัวสามตาย
โอ้ย เอาเรื่อง
อีกตัวนึงพี่มีอีกคนหนึ่งนะ
อยู่ไหนวะข้างๆแน่เลย
ไม่ไม่อยู่ข้างล่าง
มาล่าบอยครับ
มาแล้วหัวหนึ่ง
โอ้ยยิงไม่โดนนี่เลย
สายหมอบสายหมอบเด็กแว้นเราเด็กแว้นเราเด็กแว้นเราหัวหนึ่ง
ไปนะถ้า พักเดียวใส่ถูกแน่เลย
เดี๋ยวพี่ไปเอง
โอเค หัวหนึ่งเฮ้ย
มาดิมาดิ
หัวสองตาย
สวย
อยู่ไหนวะ
ไม่มีใครเทียบเทียนอ่ะเพราะว่าเรามันออฟก็อด
อยู่แล้วเพราะว่าไอ้ไปเบะเอ้ย
ฮะ
ไม่ทีมงานเขาเรียกว่าทีม
ไหนก็ได้โตแล้วครับ
อ๋อ
งาน
สุดยอด
โอเคครับโอเคครับ
ผู้ตัวตึง
ที่มาดิหนู
เขาเล่นตึกเล็กกันแล้วอะ
ไปเดี๋ยวไป ถึงเล็กก็ได้ครับ
โอ้โหตัวไม่มีเลยมีดเป็นสิบ
แปลกๆแปลกๆโอ้
เอาไปสามหมื่นเลย
อุ้ยมืดนะ
ย ไม่มืดครับสุดหล่อ
โอ้โหเยอะจัด
ไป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 ขึ้นเถอะ
เยอะจัดประหลัดบอก ไปโดนยิงหลังชัวร์ เฮ้ยบวกกันแล้ว
เป็นคนเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยหน้าผมมีตัว
ตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวเลย ไม่มี
ว่าไหนแอดมินแล้ววิตบปากให้เลย
อ๋อขึ้นไหมอยู่ข้างบนหรอวะ
เขาเล่นอยู่ข้างล่าง
ไม่มีข้างบนอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่มีเลยรอเล่น
ขึ้นดิขึ้นดิน้อง
โอ้โห
ขึ้นมาขึ้นมาน้องเร็วกูโดนกูโดน
หัวหนึ่งหน้าโซนหัวสอง
ฝั่งนี้ก็โดน
หัวสาม
ไปด้วย
กูไม่กูไม่กูฟันกูฟันได้กูฟันได้
หัวหัว
กูโดนกูโดนกูโดน
พี่อาร์ตถอยกับพี่อาร์ตพี่อาร์ตหลังยิงเยอะพี่อาร์ต
โดนกูโดนกูจุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่
อย่าไปกลัวน้อง
หัวมีฟันทุกเม็ดพี่ทุกเม็ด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  อุ้ย
ว้าบอยฟันกูแตกกูเข้าใจพลังมีโอ้ยมาดิไปมา
ตายตายแล้วอย่าไปกลัว โอ้ชั้นสี่พี่เขาอยู่ชั้นสี่
อ้าว
รอดไหมนะ
รอดเด ไม่ได้อยู่พี่ตัวเดียวหัว
หัวหนึ่ง
เอานี้ก่อน
โอ้โอ้โดนมีดฟันโอ้ตายแทน
เม็ดเอาดิ
ตายแทนพี่อาร์ต
เดินฝั่งไปเติมตายตายกูได้กูได้
โอ้ โหตายแทนเจอสี่ตัว
เอาก่อนเอาก่อนค่อยเก็บดิให้น้อง
กูไปเลยไปบอกเอาจริงเป็นไงล่ะ เจอไม่ติงนางไปเด
ผมตั้งนานครับทุกคนนะ
บนบนบนเอาดิเอาดิเอาดิ
คุณไปบวกบ้างเหรอ
<laughs> โอ้มัน
อันนี้เรียกผมไปตายนะนี่
จวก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 เอาดิกูมาช่วยแล้วดิ
เมื่อไหร่คุณจะเอาจริงครับเนี่ย
แตงหนึ่ง
โอ้โหน้องเอ้ย
คุณติดเล่นอยู่เนี่ยเฮ้ย คุณไม่ทันขาดคำเอาแล้วเฮ้ย
สองหนึ่งอ่ะ ขออนุญาตหนีแบบหัวซุกหัวซุน แล้วค่อยสวน
มา เอาจริงของจริงแล้วมา
เหลือเพื่อนอีกคนนึง
สวยคนนั้นแหละพี่อาร์ต
เดี๋ยวคอยปั๊มยา
ตีกูกูจะตุย
ชั้นไหนพี่
ชั้นสี่ มาเลยน้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไปกำลังไป ถึงแล้วถึงแล้ว
หัวหนึ่งมาเดี๋ยว
หัวตัวหนึ่งหัวหนึ่ง
เก็บเลยน้อง
ปิโลกันปิโลพี่กัน
ของฟรีสปอร์ตมาเดี๋ยว
ยัด ตัวหัว
มาเดี๋ยวถ้ากูเอาจริงละ
หน้าผม
วิ่งอยู่น้อง
โอ้โอ้โอ้
แต่ตายก็พอ
โอ้โอ้
วิ่งอยู่
หัวหนึ่ง
ใกล้ถึงละเอาเลย
หัวหัว
หัว หัว
โอ้โหบังทุกเม็ด บังทุกเหลี่ยมแล้วบอกพี่เลิฟ
โอ้ตก <laughs> เอ้า
เอาตก
เซิร์ฟ แจ่มมาก
ฮะ
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่ข้างหลังพี่ได้ยินเสียงน้อง
ไหน
ก็ไม่อยู่
เซิร์ฟโคตรหนุก ทะเลกไป
ใช่เหรอ เฮ้ยผมโดนผมโดนยิง
แตกหนึ่ง
ฟันให้พี่อาร์ต โอ้โหผมล่วงพี่อาร์ต ตายหนึ่งข้างล่างสุดพี่อาร์ต
มาดิยิงยิงอยู่
ตาย
แตกหมด
เฮ้ยพี่อาร์ตโอ้โหข้างบน โอ้โหของเกินจัดของเกินจัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวตาย ว่าแล้วข้างหลัง หนีก่อนแล้วกัน
ค้างเขาเขาโดน พี่อาร์ตพี่อาร์ตเต็มเลย
นะเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่จะสู้กับร่างผม ของจริงได้เหรอ เอ้าทำอะไรวะเนี่ย
เก็บของเร็วเก็บของเร็วทุกคน
ข้างบนละ
โอ้ยเขาไปเต็มเลยล่างสองคนพี่
ขออนุญาตตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ข้างล่างสองคน
เออเออ
เฮ้ยโอ้โหบอย บอยอย่างคม
โอ้โหไปช่วยช่วยเฮาด้วยช่วยเฮาด้วย
ตัวนึง ผมโดนเหมือนกันพี่ชั้นแรกผมโดนชั้นแรกคือกัน
สวย
โอ้บอยบอยเล่นมีดแล้ว ตายบอยตาย
เฮ้ยสวย
เดี๋ยวผมขึ้นไป ชั้นไหนพี่ มาแล้วมาแล้วชั้นสามมาแล้วชั้นสามมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้าแล้ว
มาเลย
หัวหนึ่ง หัวสอง
โดนอะไรตรงไหนยิงไม่ได้
หัวหลังพี่อาร์ตหลัง หัวหัวหัว
สวยเขาเรียกว่าปิดห้อง
โอ้โห ไอยิงโดนคนเดียว
ฮะยิงหัวโดนนัดหนึ่งนะครับสุดรอ
โอเคเหลือนั้นหนึ่ง
นัดหนึ่งก็ยังดีนะ
โอเค เดี๋ยวไว้ช่วยกัน
ใช่
ของหลังตึกเก็บเขาเก็บไปหมดแล้วบ้างนะ
<laughs> เก็บไม่ได้ดิเก็บปุ๊บตายอ่ะ
ไว้ล่างสุด
ใช่เหรอวิ่งเหรอ
บอยพีเอส
มีคนกำลังเข้าเราด้วยเอ้ยเข้าหลังด้วยเข้าหลังน้อง
หายหมดเลยเกลี้ยงเลย
มาแน่
ไว้ข้างบนพี่
ไปไปไหนวะ มาเด
บอยอยู่ข้างล่างข้างบนข้างบน ในห้อง
เจอหรือเปล่า ไม่เจอ
ไปไหนแล้ว
หายไปเลย
อันนี้เกมยิงปืนหรือเกมเกมต้อมแอบไปนะเอ้ยนะหัวหนึ่ง
ตอนนั้น ยิงไม่โดนเลย ยิงตัวนัดเดียวพอ
ถูกเม็ดถูกเม็ดถูกเม็ดไม่พลาดเลย
อุ้ยเอาดี
ไม่พลาดเลยไม่โอ้โห
เฮ้ยตีมันรวม
โอ้
ล่วงเลย
ตีมันรวม
ไม่พลาดเลยแต่ล่วงเลย เฮ้ยข้างล่าง
อยู่ไหนแล้ววะวิ่งเหรอ
อ้าวบอยซีเอสบวกกันตรงไหนอ่ะเฮ้ยชั้นสองพี่
มาดิ
หัวหนึ่ง
หัวหนึ่งหัวสองตัวหนึ่งตายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์น้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ตายแน่
ไปโอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
้ ยิงไม่โดนเลยเหรอเองอ่ะโอ
ผมฟัน
โอ้โห้นี่นะ
หัวสองร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไงล่ะ
เออไอไปไปโทษเซิร์ฟชัวร์
หัวสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปก็เป็นคลิปส่งท้ายนะครับ
ตาสุดท้ายนะครับ เราจะไหวไหวชิวๆนะไหวชิวเลยไปมา
อันนี้ผมหมดเติร์ดไปนะโอเคไหม
ได้ ไปอ้อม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 
สร้างตำนานต่อไป เอานี้กันเลย
เราจะไหวไหม
โอ้โหโอ้โหไม่ทันได้วิ่ง
ไหวไปตาย
พี่อาร์ตถึงแล้วพี่อาร์ตไปเช็ดตัวแล้วพี่อาร์ต โอ้โหตายชัวร์เจอแบบนี้
ยิงอยู่น้องข้างหลังเจ็บ
พี่อาร์ตส่งมา หัวหัวสอง หัวอีกหนึ่ง เอาหัวอีกหนึ่ง
สองจริงกำลังจะลง
เอาเอามีคนร้องมีคนอัก มีคนดังอัก
เจอกูแน่
แตงหนึ่ง
หัวอีกหนึ่งพี่
โอ้โอ
ของป้อ้มหลบไปของจริงจะเดิน
เดินแล้วนะ
นี่ไงเจอกูสวนแตกเลย
เอามีคนเก็บของพี่ตรงผม
อะไร
โอ้แล้วมาเก็บทำไมอ่ะโอ้ยิงไม่ได้ก็มาเก็บ
<laughs> คุณไปทำไรเอ้า
เอาล่วงโอ้
เขินเลยนะเอ้า
โอ
เฮ้ย้ เขินมาก
บางทีก็ไม่เห็น
เออเขินมากนะ เอ้าไปไหนหมดอ่ะ
โดของอ่ะ
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อ
ข้างบนเต็มเลย
หาตี้ครับเล่นโปเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไปนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวผมลงคลิป
เล่นเล่นเล่น
ครับ
รัวๆเลยนะ อีกสองคลิปสาม
เฮ้ย
นี่
คลิปอะ
กลับ
ครับ